ที่จังหวัดยโสธรครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในพื้นที่ของจังหวัดนั่นเองครับ ที่โรงเรียนบ้านสว่างเชียงหวางตำบลสำราญอำเภอเมืองยโสธรครับว่าที่ร้อยตรีขันชัยท่านทิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรได้นำคณะจิตอาสาได้ร่วมการประกอบพิธีถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชและพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก่อนที่จะซอยกันทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์โดยการทาสีเครื่องเล่นครับตัดแต่งกกไม้ทำความสะอาดปรับแต่งภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบโรงเรียนเพื่อสร้างพื้นที่แห่งการเรียนรู้ให้มีความสะอาดปลอดภัยเป็นที่ไว้วางใจสำหรับเด็กนักเรียนผู้ปกครองและคณะครูถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชประจำปี 2568 นอกจากนี้เป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอันทรงคุณค่าคุณประโยชน์แก่แผ่นดินทรงรวบรวมอาณาจักรไทยจนเป็นปึกแผ่นกว้างขวาง ทั้งยังทรงประดิษฐ์โตอักษรไทยขึ้นมาเฮ็ดให้ชาติไทยได้สะสมความรู้ทางศิลปะวัฒนธรรมและวิชาการต่างๆสืบทอดกันมาจนฮอดสู่มือนี้ครับโดยที่โรงเรียนบ้านสว่างเชียงหวางหม่องนี้ครับเป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต1เปิดการเรียนการสอนก่อนประถมศึกษาจนฮอดประถมศึกษาเริ่มแรกเนี่ยนะครับใส่ศาลาวัดบ้านสว่างเป็นที่เรียนจนฮอดปี 2483 ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆซุมื้อนี้เพิ่นมีนักเรียนอยู่ 80 คนครับเป็นนักเรียนชาย 41 คนนักเรียนหญิง 39 คนเรียนตั้งแต่อนุบาลนะครับจนฮอดประถมศึกษาและก็มีคุณครูบุคลากรทางการศึกษาร่วมกันทั้งเบิด9คนครับ